วันนมโมยจะทงวัน
หึ
นมหมูจะเห็นจะทง
บ่เห็นจักถุง
เบิดบ่
บ่ฮู้แล้วเฮาไปแล้วมันแข็งแล้วบ่จักว่าอิหยังเป็นอิหยัง
เออมันจะได้ขอเงินค่ะ
<laughs> เฮาไปหาแล้วเฮาบ่เห็นจักถุง
อู้ยสัตว์นี่วะ
ทอดไข่ใส่แหนมพี่น้องมื้อนี้ เมนูนี้ บ่ได้ทอดกินแต่ดนเลย ไข่เป็ดว่าสิทอดสองหน่วย อีกหน่วยหนึ่งผัดว่าอัน เป็นไข่ลูกซ้ำฮะ
แซ่บนะคะ ไปลูกพอดีแซ่บ
แล้วก็ใส่ผักลงไป ปลาเท้าซอยผักก็บักหลายๆหนึ่ง ไข่เบิดแล้ว สรุปว่าสิเป็นขวบคักเลยเดี๋ยวนี้
เอาต้ม เอาขึ้นมาสี่หน่วยนะจักหน่วย
สองหน่วยนะต้มกินแล้ว
แต่ก็อย่างก็ทอดสองหน่วยหน่วยเดียว
หน่วยเดียวก็ใส่ผักหลายๆแล้วเนาะ
โอ้ยมันเหี่ยวพักกับพักอันนั้น
อันนี้อาหารแรงเด้อพี่น้อง ไข่มันหน่อยก็เลยใส่ผักหลายๆ
บ่มีไข่ดอกตรงบ่มาซื้อวันอาทิตย์มาไว้
ไข่เบากี้ก็มันไข่บ่ทัน
น่ะกินแล้วแพงละเก้าสิบ
มันเป็นขวดแหนมใส่ไข่ได้ ว่าสิทอดไข่ใส่แหนมกินแซ่บๆอยู่ <laughs> ไข่หน่วยหนึ่งเป็นไข่ลูกเนาะ สบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะตอนนี้เฮากำลังเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้องเนาะ เขาครัวมื้อนี้แม่สวรรค์มา
บ่อยค่ะ
ก็เลยเฮ็ดแนวกินตอนหับแม่ซะก่อน <laughs> คือปกติเป็นฝีมือแม่นะคะ ลูกนี่ก็บ่ค่อยปานใด ทอดไข่ใส่แหนมทุกคนเมนูมื้อนี้นะเนาะ ไข่มันหน่อยแล้วมันถลอก แล้วก็มีผัดกะเพราหมูสับนี่จ้ะเราเตรียมไว้แล้ว อันนี้เฮ็ดให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ ผัดกะเพราล้วนๆบ่ได้ใส่หยังเลยเด้
เออจานก็มันแบบ เกิดหนักเนี่ย
โอ้ เก็บไหม แล้วละหนึ่ง เมนูต่อไป เกี่ยวกระเทียมให้มันหอมๆก่อนนะ
ผัดกะเพราหมูล้วนๆ
หมูล้วนๆนะจ๊ะวันนี้ไม่มีอะไรใส่
ผักลวกแข็งๆกันเลย ไม่ใช่ใส่ผักลวกเห็ดนะ
ฮะ จะอยากใส่ปะ มีผักกาดขาวเมื่อคืนนี้แล้วมั้ย
น่ายังไง
ฮะ
น้ำนั่นแหล้วเขาออกจากกระติก
นี่ หอมหอม
หยิบมา
ท่านจะเอาผักมาใส่เหรอคะ
ซุปหรือว่าอย่างนี้
ย่างแล้วเนาะ หั่นกันลงเมื่อกี้ ผัดกะเพราหมูบดจ้า ทอดไข่เป็นตะแซ่บตะแซ่บ จังหวะเค็มบ่จัก ใส่น้ำอยู่บ่มื้อนี้แห้งๆเด้ เพราะว่ามันเสด็จน้ำคักๆ ผักก่อนพอ บ้านคิดว่าสิเผ็ดบ่เผ็ดเสยได้เนี่ย ว่าสิพัดอัน แต่หมู ยูทูบพันมีผักเหลือก็เลยเอาผักมาใส่พี่น้องเนาะสู้เฮากินจุ่มจีนเมื่อคืนนี่ สุกหรือบ่แจ้งเนาะผักนะพ่อ แต่ลำมันละมันอยากแข็งๆ อีกสักครู่ค่ะก็จะได้กินแล้ว ปาดคือหลายแทะใส่ซ้ำนี้พอบ่ ตบท้ายด้วยผักกะเพรา ใส่หลายกะเฮิน ใส่หลายกะซาลีดเนาะ ว้า เป็นตาแซ่บอยู่นะ เดี๋ยวใส่เบิ่งก่อน นี่ แล้วล่ะค่ะ <laughs> นี่ มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเนาะ มื้อนี้คือสิกินข้าวแซ่บอยู่จ้ะอีพ่ออีแม่มาเลย
สวัสดีพี่น้องมาได้กินข้าวแลงเด้อ
ทุกคนคิดถึงแม่รุนแม่รุนกลับมาแล้วจ้าซี่มึงรู้อีแม่ ฝีมือลูกสาวหล่านะจ๊ะ
แซ่บคือเก่า
<laughs> ไว้สื่นใจเด้อ อยู่ในไฟแล้วก็เลย เอาเอาลงมาตามผลไปเลยเนาะ
พึ่ง
กินข้าวเปิดพัดลมแล้วก็เบิ่งหนังนำ ตะวันโทรทัศน์บ่ได้เอาเสียงขึ้นยาติดลิขสิทธิ์ <laughs> มาเด้อกินข้าวแลงกันทุกคน เค็มไหมคะ แม่มื้ออื่นมกหน่อไม้กินบ่
เนี่ย
มกหน่อไม้
น้ำมันคะ
หน่อไม้สามไข่ เอามาจาก ลงใส่ตู้เย็นไว้ ทำน้ำอะไร เด็ดปูอัดเอา
บ่ได้มาตัดทั้งหันมาใส่ทง
มันบ่เน่าบ่
แต่คือเขาเห็นที่บอกเป็นพระของเลย
เดี๋ยวเอาไปต้ม
เขาซอยออกเบอร์กลับมันอ่อน
อืม เขาก็เห็น เขาเห็ดเขาเอิ้นหน่อไม้ถนอมเนาะ
ใส่ธงแล้วเขาตักน้ำใส่ซ้ำมันหนึ่งใส่ซึ่งมันชุกบ่เอามือบายนี่ เอานะขี้ใส่แล้วก็จุ่มน้ำบ่ให้อากาศเขาลูกบอกเบิด หากว่า
เห็ดบ่บ่
สักไม่สัญญาณมา
บ่พอหรอกไปท้งหนึ่งหั่นแหละ
อืม
ทอดไข่ใส่แหนมก็เค็มอยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ บอกความจริงค่ะ มันแทบบ่ต้องปรุงก็ได้เนาะเพราะว่าแหนมมันมีรสชาติอยู่ แซ่บอยู่พอ
ไม่กินยา
อืม
ขอบใจบ่ เอาเราเยอะ
อิ่มแล้วเนาะอาหารแรงเหมือนจะไม่ซ้ำนี่ละจ้ะ กินแล้วเราก็ไปหาอาบน้ำนอนพี่น้องเนาะ มาเฮานี่ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อจ้าเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะไปแล้วสบายด
สวัสดีพี่น้อง
ี
สบายดีพี่น้อง
เขา